ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดี ฮัลโหล แป้งออนเมียนมัวตอย ฟังจุเอีย ฟาร์ม อีห้อยแอนตานาไล่สด ปุ่นมาบ่มังอ๋ออีน่าเห็นเจียสนำนั่นน่ะ อีฮิตนายอยู่หน้านี่บ่กูแม่ฮู้เด้ กูแม่ฮู้จุยติงอะโลเมียนมัว แต่เท่านั้น นั่นน่ะอุจันว่าอ๋อตัวเอียโชอายุประมาณ เจ็บ นี่สิบฟาร์มหยังว่าอีบ่เคยแต่จูเบียเดยันน้ำตองอยู่อีจันแอนตาเท่านายสนามนายอยู่ตาย นายมังนึบวยเด อุดาหแมงมาน้อมริวฮิตังบ่มีมังกะดาหแมงน้อมริวนะเมียนเอี่ยมนี่พันเอี่ยมออกมังกะเตา ล่างติ่งโล จะป่วนตาตะกิเจนล่างติ่งนั่นน่ะ สัญญาณเน็ตอยู่ไหม สบายดีเด้อเนาะสบายดีทุกคนเลยเนาะพบกับซาฟาร์มอีกแล้ว มื้อนี้ซาฟาร์มเองก็มาที่สนามเนาะทุกคนแล้วก็มาฮอดบ่อนนี้เห็นจุดจุดชมวิวแล้วก็สามารถเลี้ยวไปเห็นบ้านเนาะอันนั้นนั่นก็คือในเมืองเลยเนาะ บ้านซาฟาร์มล่ะคือตัวเมืองไสยะนำเลยเนาะอยู่บน คร่าวๆหันเนาะทางหน้าหันเบิ่งตาเบิ่งในกล้องก็อาจสิบ่เห็นดีแต่ว่าเบิ่งตาเปล่าแล้วเห็นดีเนาะทุกคน ที่ซาฟาร์มมานี้ก็คือซาฟาร์มมา มาเบิ่งพ่อแม่ประชาชนเนาะการใช้ชีวิตวิธีการใช้ชีวิตซาฟาร์มมาฮอดนี้ก็ จื้อได้เนาะว่าตอนที่ซาฟาร์มอายุประมาณสิบสอง สิบสามปีเนาะเฮ็ดไร่ให้เขาอยู่พีก็คือดินตอนนี้นี่เลยเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเจ้าก็ปลูกมักเดยใส่เนาะ บ่อนนี้มีสัญญาณดีได้พี่น้อง สัญญาณดีเนาะ สบายดีคนที่เข้ามาเด้เนาะเข้ามาเบิ่งซาฟาร์มก็ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็น ตอนสวยเนาะสิบเอ็ดโมงประมาณนี้แหละทุกคน เลี้ยวไปทางได้เนาะก็เห็นให้เขาสวนสาลีมายังเนาะเต็มอาญะกันหมดเลยทุกคน อากาศดีเนาะวันนี้แล้วก็มีสัญญาณ ถือว่าโอเคเนาะทุกคน เลี้ยวไปทางได้เนาะทางหน้าหันก็ให้เขา ตัวนั้นก็ให้เขาเนาะคันย่างไปหันอีกยันสัญญาณสิตัดเนาะเพราะว่าสัญญาณมันมีแต่อยู่แถวนี้ ตอนหน้าพุ่นบ่มีเนาะ กินก็ได้ โซนาจิว นี่เลยเนาะ ซาฟาร์มก็มากับน้องสาว สองคนย่างมาตั้งแต่อยู่ลุ่มพุ่นแหละเนาะขึ้นมา ก็อยากพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ทางฝั่งนั้นอยู่เนาะแต่ว่าก็ไปบ่ได้เพราะว่าคันถ้าไปปึ๊บนี่สัญญาณตัดเลย ไม่กิ้งไผ่ยังเอามาเบิ่งดู สาวฟาร์มบ่ดำนาบ่มื้อนี้ โอ้ลืมบอกเนาะสาวฟาร์มลืมบอกมื้อที่สาวฟาร์มดำนาหันแม่นฝนตกเนาะทุกคนฝนตกแล้วสาวฟาร์มบ่ได้ถ่ายคลิปเอาลงแล้วก็บ่ได้ไลฟ์สดอีกลืมบอกเนาะที่แท้สาวฟาร์มดำนาแล้วแล้วทุกคน ใส่ไม้กิ้งมาเบิ่งดูมีหยังเด้อ หล่อมันสวยเนาะ โอ้ได้มักแตงเนาะนี่ มักแตงกับมักแตงให้ทุกคน นี่เลย หน่วยบักใหญ่ๆเนาะแล้วก็อันนี้มันหยัง มันหยัง <laughs> บ่ฮู้เนาะภาษาลาวแม่นหยังบ่ฮู้ภาษาอีเมียนกับปะตัดกามนะแม่นบ่ <laughs> โลกิ้งบ่ยังได้
ตาย
นี่เลยย่างไปทางนั้นเนาะไปไปเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งดูควันไฟ
ตายเรื่องมัสยาอยู่ด้วย
อ่าอีน่าน้ำตองนี่ไม่ว่าเบียวมาแต่กูแม่ฮู้สาวฟาร์มเจ้าคืองามแท้
โอ้ยโว้ย
บ่ได้คันเนาะช่วงนี้สาวฟาร์มก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเนาะสาวฟาร์มดำเด้เดี๋ยวนี้หั่นดำเนาะทุกคนนี่เบิ่งเหือ <laughs> ดำดำแล้วก็เหือหลายหลายเนาะย่างขึ้นมาบักมันก็ไกลเด้ทุกคนสาวฟาร์มย่างมาหั่นน่ะบักไกลๆแต่ว่าบ่อนบ่มีสัญญาณเนาะบ่ซั้นสิถ่ายให้เบิ่งขึ้นภูบักสูงๆเนาะให้ทุกคนรอท่าติดตามคลิปสาวฟาร์มอัปลงเนาะสิฮู้ว่าขึ้นมาสูงขนาดเลยนี่เลยให้เบิ่งภาพบรรยากาศกันนี่ไก่เฮากะ <laughs> งามงามคักคัก
เบิ่งเบิ่งเห็นสายยาคุณเลย
อืมเห็นตัวเมืองไสยะเลยอยู่แถวนี้ก็มีแต่บ่ได้ปลูกมักเดยเนาะมีแต่อันเออบ่ได้ปลูกสาลีเนาะมีแต่มักเดยอย่างเดียว
ก็เลยตัวแดงแดงดำดำดำคุณตัวดำมันตัวดำดำนะแม่นคนไอ้แดงดำ
อยากเห็นตากล้องดีสาวฟาร์มเป็นคนจับเองเนาะนี่เลยบางเทื่อก็นี่เลยตากล้องเนาะตากล้องสาวฟาร์มล่ะก็บางเทื่อก็แม่นแม่สาวฟาร์มเนาะมื้อนั้นเนาะเสียดายขนาดที่สาวฟาร์มไลฟ์สดโลกกามื้อนั้นหั้นเนาะลงบ่ได้ทุกคนสาวฟาร์มหลังจากสาวฟาร์มไลฟ์สดแล้วแล้วเนาะแม่สาวฟาร์มก็คุยกับ เอฟ ซี อยู่ในนี้แหละคุยกันมายังแล้วเหมือนแล้วบัดอัพคลิปเนาะอัพคลิปลงแล้วอัพบ่ได้ต้องได้ลบทิ่มสบายดี เอฟ ซี ได้ไหมกิ้ง
สบายดี
<laughs> อันนี้ก็คือน้องสาวของสาวฟาร์มเนาะต่อไปก็สิได้เห็นหน้าเพิ่นดุๆเนาะเพราะว่าสิเอาเพิ่นมาถ่ายนำเนาะแล้วก็มาเป็นมือกลองให้สาวฟาร์มเนาะสิเฮ็ดนำกันเนาะแนวใดก็ฝากเนื้อฝากโตเด้อเนาะฝากฝากทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเนาะเบิ่งน้องสาวฟาร์มเด้อเนาะทุกคนฝากโตได้ไหมกิ้ง
ฝากตัวเด้อเด้อ
<laughs> โอเคเนาะเขาคือบ่มาจากเทื่อเขาโลกตอกนี่นั่ง
มาหัว
ยืนท้าน้อยนึงให้เขาเจ้ามาก่อนเนาะจังกลับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สวยแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งเราต้องรอท่ากินข้าวสวยก่อนเนาะจังกลับบ้านนี่พี่น้องแถวนี้เนาะบนนี้ก็มีเมฆเนาะมีหมอกมีเมฆสีดำก็คือว่าเกี่ยมสิเกี่ยมฝนสิตกเนาะเกี่ยมฝนสิตกนี่ นี่เลย ตัวเมืองไสยะทางหน้าหันเลยอยู่ไกลๆหันก็คือตัวเมืองไสยะ สาวฟาร์มมีเรื่องเล่าเนาะสมัยตะกี้ที่เฮ็ดสวนหรือเฮ็ดไร่อยู่บ่อนนี้น่ะพี่น้อง นี่เลยเนาะบ่อนนี้เฮ็ดไร่เขาแล้วก็ปลูกหมากมะละปลูกโยดหมากบวบเนาะปลูกหลายๆอันเมื่อเทื่อหนึ่งนี้เก็บใส่เป่าเปไปนั่งขายอยู่ตลาดเนาะสาวฟาร์มมายืนอยู่จุดนี้มายืนอยู่บ่อนนี้ก็คิดฮอดหาภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะตอนนั้นสาวฟาร์มเองก็ยังเป็นเด็กน้อย สบายดีเนาะทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดสาวฟาร์มนี่พากันกินข้าวสวยกันหมดแล้วบ่เนาะ มา มาคอมเมนต์มาบอกสาวฟาร์มเนี่ยเนาะ แป้งอ่อนเมียนหมู แต่เปียแต่หมั่งเอียเนาะคอมเมนต์บัวแต่เอียเด้อเนาะเพราะว่า เอียซีโจคลิปอีสันอีจุนนะอีซีโจคลิปก้องเตเมียนว่าแล้วก็ก้องเตจันว่าอ๋อเพราะว่าเตาป้านึกว่าก็โทษตายมาเตา เอฟ ซี หรือว่ามาเตาก่ออันนี้โทษตายบุเอียกุนเซโจคลิปก้องเตเมียนว่ากาเนาะอีจุนเราซีโจคลิปก้องเมียนว่าแดก้องจันว่าแดจอบจิตต่อย นั่นนายเยี่ยมแม่ฮู้เดเยี่ยมเจียน้ำตองหังนะ สาวฟาร์มคือบ่เฮ็ดคลิปนางฟ้าอาบน้ำอีก <laughs> กะ ก็อยากเฮ็ดอยู่เนาะสาวฟาร์มก็ยังบ่เลิกบ่ล้มบ่เลิกเนาะยังเฮ็ดอยู่คือเก่าแต่ว่าสิหาโอกาสดีๆเนาะมาเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้ก็สิมาเข้าในทางวิถีชีวิตวิถีชนเผ่ากันก่อนเนาะมาบุป่าขึ้นดงกันก่อนซึมซับธรรมชาติก่อนเนาะเพราะว่าสาวฟาร์มก็อยากมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งธรรมชาติเนาะ นี่เลย วิวเนาะวิวก็ดีอยู่ ทางนั้นหั้นนะเป็นไร่เขาได้พี่น้องอยากพาทุกคนไปเบิ่งอยู่แต่ว่ายานสัญญาณสิตัดเนาะย่างไปทางนั้นยานสัญญาณสิหายเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีมีแต่จุดนี้เนาะออกจากจุดนี้แล้วก็บ่มีสัญญาณเพราะว่าบนนี้มันเป็นมุมสูงเนาะพี่น้อง ก็เลยมีสัญญาณ นี่ลุบลงไปทางนั้น แต่เห็นเห็นเขาน้อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าคันไปเราก็ไปบ่ได้เนาะยานจักหน่อยสัญญาณสิตัดทุกคน โอเค สบายดีคนที่เข้ามาเบิ่งซาฟาร์มเนาะสามารถทักทายสบายดีกับซาฟาร์มได้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดซาฟาร์มตอนนี้เนาะพากันกินข้าวสวยกันเบิดแล้วบ่พี่น้อง ก็อยากไปไกลจากวันนี้อยู่เนาะแต่ว่ายานสัญญาณตัดพี่น้อง นี่ให้เข้า โอเคเนาะทุกคนสำหรับไลน์นี้ซาฟาร์มเองก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะเจอกันอยู่ในคลิปเนาะฝากทุกคนติดตามซาฟาร์มแล้วก็เบิ่งคลิปซาฟาร์มเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สบายดีเนาะบ๊ายบาย แป้งอ้อนเป็นหมัวตอย